สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam เฟซบุ๊ก <coughs> แล้วก็สื่ออะไรทุกอย่าง <coughs> เอ็นคอนาน หลังจากที่เราทำสปาหูไปนะครับ ได้สองข้างเลย รู้สึกว่ากลิ่นไหม้มันออกมาถึงจมูกเลยอะ <laughs> เป็นเพราะ
ควันครับเห็นไหมครับ
ควันใช่ไหมครับ
โอ้โหได้มาแล้วครับ
เล่าสิคุณหมอจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ย เลขท้ายสองตัวจะออกอะไรบ้าง
แป๊บนึงนะครับนี่เป็นข้างที่ทำรู้สึกว่าข้างขวานะครับ
ข้างขวา เอ๊ะข้างไหนก่อน
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายก่อน
ปกติพี่โก้ใช้โทรศัพท์ข้างไหนครับ
ใช้ทั้งสองข้างเลยนะทำไมมันเป็นผงคืออะไร
นี่ เรามาดูของเสียที่ออกจาก ข้างนี้นะครับจะ มีความเครียดหน่อย นะฮะ ความเครียดหน่อย แล้วก็ขี้หูสังเกตจากสีนะครับจะมีสีดำๆหน่อยเนี่ยแสดงว่ามีแบคทีเรียในช่องหู ข้างเนี้ยจะมีความเครียดแล้วก็เมือกในหูจะน้อยหน่อย
อืม
ความชื้นในหูไม่ค่อยมีเชื้อโรคก็สามารถเข้าไปได้การทำสปาหูเราเป็นการเรียก น้ำเมือก ที่หล่อเลี้ยงในช่องหูครับ
อืม
ที่ว่าน้ำเมือกเนี่ยจะเป็นตัวดักเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียที่จะเข้าไปในช่องหู
อืม คือว่ามันไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
มันแห้งเกินไปใช่ป่ะ
ก็ ใช่ครับข้างเนี้ยมีความเครียดสูง
เออ
แต่ตรงข้ามจากข้างกับข้างนี้นะครับข้าง
แต่เห็นบอกว่า10 คนนะส่วนใหญ่มันจะต้องมีเมือกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่มีเมือกเลยอ่ะ
เนี่ยมาดูข้างนี้
ขี้หูแห้ง
แตกต่างกัน ข้างเนี้ยยังสมบูรณ์ดีครับแต่มีความชื้นหน่อย
อัน
ดูจากสีครับ
อ๋อมันจะต้องมีเมือกนิดนึงเหรอ
ใช่ครับผมข้างเนี้ย สังเกตดู
เดี๋ยวนะข้างขวา
เนี่ยครับ นี่คือความสกปรกสิ่งสกปรกที่อยู่ข้างในที่เราไม่สามารถเอาออกมาได้ด้วยการใช้ cotton bud นะครับ
อืม
นะฮะ
แต่นี่มันไม่แห้งอ่ะ มันเหมือนแบบหมูหยองเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ชิมได้ไหม
ผมก็ยังไม่เคยนะครับ <laughs> ต้องเรียกเชลมาก่อน
หมออึ้งกับคำถาม แล้วยังไงต่อครับ
มันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของร่างกายเราด้วยว่าถ้ายิ่งคนเป็นโรคเยอะๆเนี่ยสีก็จะออกสีเป็นน้ำตาลมากๆเกรียมๆเขียวๆถ้ากลุ่มคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะออกเป็นสีเขียวเลยแสดงว่าภาวะในร่างกายนะมีความเป็นกรดสูง
อ๋อ อ๋อ
มันบ่งบอกถึงความสมดุลของร่างกายเป็นการเช็คสุขภาพได้วิธีหนึ่ง
แล้วอย่างนี้เราก็หูเราจะเป็นยังไงบ้าง มันก็จะโล่งเหรอ
ตอนนี้ก็โล่งแล้วครับ
มันก็จะสบายขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นการหลักๆคือทำความสะอาดห้องช่องหูแต่ถ้าเป็นการรักษาโรคน่ะจะเกี่ยวกับพวกกลุ่มที่เป็นไมเกรนน้ำในหูไม่เท่ากันนอนไม่ค่อยหลับอาการบ้านหมุนพวกนี้ครับ
อืม
จะปรับได้
อืม ก็เหมือนเราไปทำสปา
ใช่ครับ
นวดตัว สปาเท้า
ใช่ครับ
ทำ
ตัวนี้มีผลต่อสมองโดยตรงเลย
ทรีทเมนต์นะเนาะ
ครับผมจะผ่อนคลายข้างในคืนนี้หลับสบายเลยล่ะครับ
โอเค ตามนี้นะ ถ้าใครอยากมาก็ทิ้งเบอร์ไว้แล้วนะครับ
ครับผม
รู้เรื่องไม่ต้องโทรมาหาโก้นะครับ โทรตามเบอร์ที่ให้เลยจบ